เมนูสุขภาพง่ายๆทำเองได้ที่บ้านนะคะ วันนี้พี่ลักษณ์ชวนมาทำยำเต้าหู้กันค่ะ ใช้เต้าหู้แข็งขาวเหมือนเดิมนะคะ ซื้อมาแล้วก็ล้างทำความสะอาดแช่ในน้ำเกลือประมาณ 10-15 นาทีนะคะ หลังจากนั้นก็ หั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าแล้วก็นำมาทอดค่ะ ถ้าใครอยากจะให้กรอบก็สามารถใช้แป้งกรอบได้นะคะ แต่พี่ลักษณ์ไม่ได้ใช้นะคะ พี่ลักษณ์ใช้ทอดธรรมดาเลยนะคะ กระทะนะคะ ถ้าเป็นกระทะเทฟลอนเนี่ยมันก็ไม่ค่อยติด แต่ถ้าเป็นกระทะเหล็กอ่ะ เราไม่ต้องพลิกนะคะ ให้มันสุกทีละด้านแล้วค่อยพลิกนะคะ จนเหลืองทั้งสองด้านนะคะ แล้วค่อยพักไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะได้แล้ว หลังจากนั้นนะคะ น้ำยำพี่ลักษณ์ก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เราใช้นะคะ น้ำปลา น้ำมะนาวนะคะ น้ำตาลโตนด สัดส่วนเดี๋ยวพี่ลักษณ์จะเขียนไว้ใต้คลิปนะคะ อันนี้ นี่น้ำตาลโตนดนะคะ พี่ลักษณ์ใช้น้ำตาลโตนด คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ชิมได้เลยค่ะ เปรี้ยวเค็มหวานแล้วแต่เลยนะคะ ออกเป็น3รสนะคะ ใช้หอมแขกนะคะ พี่ลักษณ์ใช้ประมาณครึ่งถ้วย ถ้าเป็นหัวใหญ่นี่ก็ประมาณ2หัวค่ะ คลุกให้เข้ากันนะคะ ส่วนพริกขี้หนูเนี่ยแล้วแต่ตามชอบเลยค่ะ อันนี้มันไม่ค่อยเผ็ด มันเป็นสีแดงเฉยๆ เป็นพริกจินดานะคะ ส่วนเพื่อนๆถ้าใครชอบแบบไหนก็ ใส่ไปได้เลยค่ะ อันนี้พี่ลักษณ์เพิ่มมะนาวไปอีกนิดนึงนะคะ เพราะชิมแล้วอยากจะให้เปรี้ยวอีกหน่อย รสชาติเนี่ยเพื่อนๆสามารถชิมได้ตามชอบเลยค่ะ เป็นอันเสร็จนะคะ ถ้าเราชิมรสชาติได้แล้วก็ใส่เต้าหู้ลงไปคลุกเลยค่ะ อันนี้นะคะที่จริงถ้าเกิดทำนะคะ ให้น้ำยำเยอะหน่อยก็ได้นะคะ เพราะว่าเต้าหู้เนี่ยธรรมดาเวลาเราทำแบบนี้มันก็ไม่ได้มีน้ำซึมเข้าไป เพราะฉะนั้นเราทำให้น้ำยำเนี่ยเป็นน้ำแฉะๆหน่อยก็จะดีนะคะ ทำให้เข้าไปในเต้าหู้ ใส่ผักขึ้นช่ายนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเป็นอันเสร็จเลยค่ะ รสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆ เค็มๆหวานๆนะคะ เป็นน้ำยำทั่วไปเลย แต่ถ้าเกิดว่า อยากจะให้มีรสชาติคือให้เต้าหู้มันกินง่าย ก็อาจจะทำน้ำยำเนี่ยให้เยอะหน่อยนะคะ ให้ปริมาณเยอะหน่อยจะได้กินกับเต้าหู้ เพราะเต้าหู้เนี่ยเขาไม่มีรสชาติอยู่แล้วนะคะ เป็นอันเสร็จเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เพื่อนๆอาจจะโรยนะคะ ถั่วลิสงคั่วหรือว่าถั่วต่างๆได้เลยนะคะ ส่วนพี่ลักษณ์ใช้เมล็ดทานตะวันอบแห้งนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบเมนูจากเต้าหู้นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องพี่ลักษณ์ไว้นะคะ พี่ลักษณ์กำลังทำ challenge 100 วัน 100 เมนูจากเต้าหู้ ถ้าชอบมาติดตามกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ